สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะกลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหนังแล้วก็รองเท้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหนัง calfskin นะครับหรือว่าหนังลูกวัวนั่นเอง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับหนังลูกวัวก่อนนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหนัง calfskin เนี่ยเป็นหนังที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมในการนำไปผลิตรองเท้าแล้วก็กระเป๋า ซึ่ง ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยคือมันมีความสวยงาม ความเนียนละเอียด แล้วก็ความเงาในตัวเองนะครับทำให้หนัง calfskin เนี่ยเป็นหนังที่แค่ตัวมันเองเนี่ยก็ชนะเลิศแล้วครับ กินขาดและคุณภาพก็ดี แล้วนอกจากนั้นเนี่ย shoemaker ดังๆ หลายๆเจ้านะครับ อย่างเช่น John Lobb JM Weston นะครับ หรือว่าแบรนด์ที่เป็น High End หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็มักจะเลือก หนัง calfskin เนี่ยมาใช้ในการทำเป็นตัวหนัง upper หรือว่าหนังด้านบนของเขานั่นเอง ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะ เรามาทำความรู้จักกับหนัง calfskin ให้เรารู้ลึกไปเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง structure ก่อน แล้วก็เราก็จะไปอธิบายเรื่องนี้ในช่วงของการดูแลรักษาแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็ตัวหนังของลูกวัวนะฮะหรือว่า calfskin เนี่ยก็ตรงๆตัวเลยนะครับ แปลว่าหนังที่ทำมาจากลูกวัว calf เนี่ยก็คือเรามักจะใช้เป็นการเรียกลูกวัวนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่สามารถแบ่งได้นะครับ <laughs> ว่าอายุกี่ปีถึงจะนับว่ายังเป็นลูกวัวอยู่หรืออะไรเงี้ย ส่วน skin เนี่ยก็คือเป็นชั้นหนังแผ่นด้านนอกนะครับ ตัวหนังของ calfskin เนี่ยเขาเกิดจากเป็น by product นะครับ จากการใช้เนื้อนะครับ แล้วก็เขาก็จะเหลือตัวส่วนหนังเนี่ยออกมาใช้ในการผลิต ซึ่งวิธีการผลิตหนังลูกวัวหรือ calfskin เนี่ย เหมือนกับหนังทั่วๆไปเลยนะครับของหนังวัวคือหนัง cowhide คือเราสามารถที่จะเอาตัวส่วนของ calfskin เนี่ยไปฟอกนะฮะเพื่อที่จะทำให้มันเกิดเขาเรียกว่า texture ในแบบที่เราต้องการ หรือว่าเราจะไปทำการเติมสีหรือว่าปรับผิวหน้าเนี่ยได้หลากหลายมากๆนะครับ แต่ว่า ตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่า ไฮไลท์ของตัว calfskin จริงๆ ก็คือรูขุมขนนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนลองส่องไปที่ ความเนียนละเอียดของตัวหนังเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของหนัง calfskin และ อันนี้ผมไม่ได้ลงแว็กซ์เลยนะครับ คือผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมยังไม่ได้ลงแว็กซ์แล้วก็ยังไม่ได้ทำการขัดใดๆเนาะตัวนี้คือผิวแห้งๆแห้งๆมากเนาะแต่ว่าเนื่องจากรูขุมขนของเขาเนี่ยมันเล็กมากๆ ถ้าเราลองดูส่องไปเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหขนาดกล้องเนี่ยยังจับโฟกัสไม่ได้เลย เป็นเพราะว่ารูขุมขนมันเนียนละเอียดมากแล้วก็เรียบมากๆเลย คือเนื่องจากไอตัวผิวหนังของตัว calfskin เนี่ยเกิดจากผิวหนังที่เขายังไม่ได้เจริญเติบโตเต็มที่นักนะฮะ คือตัววัวเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนยังเป็น calf หรือเป็นลูกวัวอยู่เนี่ยรูขุมขนเขาจะเล็กแล้วก็ขนเขาจะละเอียด มันจะมีความนุ่มกว่านะครับ ความหนาเนี่ยจะน้อยกว่าวัวที่เป็นตัวเต็มวัยแล้ว แล้วก็จะมีลักษณะที่ มีความยืดหยุ่นที่สูง แล้วก็มีความนิ่ม หมายถึงแบบว่าความยืดหยุ่นเวลาเราเดินเนี่ยมันจะนิ่มกว่า การที่มันเป็น cowhide นะครับ คือ factor หลักๆเนี่ยก็คือเรื่องรูขุมขนและความหนานะครับ ทีเนี้ย ถ้าเกิดเราลองมาดูนะครับในส่วนของตัวความหนาเนี่ย ความหนาของ calfskin เนี่ยจะต่ำกว่าความหนาของ cowhide หรือว่าวัวที่เราเปลี่ยนเป็นตัววัวผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น calfskin ที่มาจากแหล่ง เมืองหนาวหรือว่าโซนยุโรปเนี่ยเรามักจะเห็นว่า calfskin เนี่ยมันก็เป็น calfskin ที่ มีความหนาพอสมควรนะครับ เป็นเพราะว่าภูมิอากาศที่เขาเพาะเลี้ยงตัว วัวเนี่ยมันส่งผลให้วัวมีผิวหนังที่หนามากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า เราเทียบกันระหว่างช่วงอายุเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อโอเคหนังที่มันเป็น calfskin จะบางกว่า cowhide แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเอา calfskin ของเมืองนอกมาเทียบกับ cowhide ของเมืองไทย มันก็จะมีความหนาที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า ความหนาของวัวที่เลี้ยงในโซนเขตร้อนเนี่ยมันจะเป็นความบางมันจะบางอ่ะเพราะว่าวัวในโซนเขตร้อนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมีผิวหนังที่หนามากจนเกินไป เพราะว่าร่างกายจะระบายความร้อนได้ยากนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอผิวหนังของเขาเนี่ยมีความนุ่มละเอียดนะครับ ความหนาที่กำลังพอเหมาะ แล้วก็มีรูขุมขนที่กำลังดีเนี่ยพอเอาไปฟอกนะครับ เราจะเห็นว่าสีที่ออกมาครับ มันจะเนียน สวย แล้วก็มีความเสมอกัน มีความละเอียด แล้วก็มันจะมีการเกาะของสีนะคือพริ้นเข้าไปเนี่ยได้ดีมาก คือเนื่องจากว่าตัวหนัง calfskin เนี่ยมันมีความเงาในตัวมันเอง เพราะว่ารูขุมขนมันเล็กนะครับทำให้เวลาเราส่องด้วยกล้อง เนี่ยขนาดผมใช้กล้องมือถือนะครับ ซึ่งเป็น iPhone 12 เนี่ย มันก็ยังจับโฟกัสยากเลยนะฮะเพราะว่าพอมันไม่มี texture อะไรเนี่ย แล้วพอขยับกล้องปุ๊บเนี่ย มันเนียนปุ๊บมันกล้องมันจะจับโฟกัสไม่ได้เนี่ย ซึ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะที่นั่นแหละ พอมันเอามาทำเป็นเครื่องหนังรองเท้ากระเป๋าปุ๊บเนี่ยไอตัว material ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม แล้วก็มีความน่าใช้แบบน่าใช้พูดผิด <laughs> น่าใช้นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยพอเราเห็นถึงลักษณะของการที่ผิวหนังเขามีคุณภาพแล้ว แล้วก็สามารถที่จะนำไปฟอกแล้วก็ได้ ผลิตภัณฑ์ที่สวยงามแล้วเนี่ย เรายังเห็นได้อีกว่าไอ้ตัว calfskin เนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ดีนะครับ เหตุผลก็คือว่าเนื่องจากผิวของเขาเนี่ยมันยังเป็นผิวที่มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็กักความชุ่มชื้นไว้ได้นานกว่าหนังที่มีลักษณะ cowhide ที่มีความแบบผิวรูขุมขนเยอะแล้วก็แห้งแล้ว ซึ่งทำให้การดูแลรักษาพวก calfskin เนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลย คือถ้าเทียบกับ พวก cowhide เนี่ย calfskin เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะดูแล ง่ายนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของหนัง calfskin เลยก็คือว่า 1 ด้วยความที่ผิวของเขาเนี่ยมันมีความบอบบางมากๆ บอบบางถึงขนาดที่ว่าแค่เราสะกิดเตะ หรือว่าไปทำอะไรนิดเดียวนะ อย่างเช่นตรงนี้ คือเราไปเตะอะไรก็ตามนิดนึง แล้วมันก็จะเป็นแผลเลยนะครับ พอมันเป็นแผลเนี่ยมันก็จะลักษณะแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะซ่อมได้ยาก เพราะว่ามันเป็นแผลแตกอาจจะโดนเฉือน หรือว่ามีรอยที่แตกแล้วก็เผยอขึ้นมาเป็นจุดเล็กๆ หรือมันจะมีอาการที่แบบว่าแห้งตรงบริเวณที่เป็นแผลจนมันเสียความชุ่มชื้น แล้วก็กลายเป็นความเสียหายบริเวณกว้าง อันนี้เป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่าผิวหนังของ calfskin เนี่ยค่อนข้างบางบอบบางนะครับ แล้วก็2 calfskin เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นหนังที่มีคุณภาพที่สูงราคาแพงนะครับ เหตุผลก็คือว่าถ้าเทียบพื้นที่ต่อตารางเมตรเนี่ยเราจะได้ ต้องใช้ปริมาณของวัวเนี่ย1ตัวนะครับ เทียบกันเนี่ยพื้นที่ผิวของลูกวัวหรือ calfskin ที่ได้เนี่ยจะน้อยกว่า cowhide ทั่วไปนั่นเองทำให้ material ตัวนี้คุณภาพสูง แต่ผมมองในทางตรงกันข้ามนะครับ มันคือการ invest ถ้าเกิดเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาจาก calfskin เนี่ย มันสามารถใช้ได้นานเป็นหลัก 10 ปี แล้วก็ถ้าเราลงทุนไปเนี่ย ถ้าเรา ตีประมาณเป็น cost per wear คือเราใส่ได้จำนวนหลายวันเนี่ย ผมว่าหนัง calfskin ก็เป็นหนังที่คุ้มค่าอยู่นะครับ แล้วก็ ในวงการ Sartorial Menswear เนี่ยค่อนข้างที่จะยอมรับนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากพวก calfskin มากๆเลย เหตุผลนะครับก็คือมันดูสุภาพนะครับ ดูสุขุม ดูเป็นเขาเรียกว่าแบบมีความเนียบนะฮะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มาจาก calfskin เนี่ย เวลามันทำออกมาปุ๊บเนี่ยผิวมันจะเนียนละเอียดเลย แล้วก็ดูมีความ smooth มีความ soft นะครับ มันจะมีความเนี้ยดูเท่ๆ ดู cool เนียบๆนะฮะ ไม่ตะโกนมาก คือจะมีลักษณะเหมือนกับว่าแต่งตัวเป็นผู้ชายที่เป็นคุณชาย แต่ว่าไม่ได้ตะโกนมาก ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกับเวลาเราใส่รองเท้าที่เป็นแบรนด์เนม แล้วก็เขาก็จะมีการ ใส่โลโก้อะไรเงี้ย มันจะเห็นว่าอุ๊ยตะโกนประมาณนึงว่าคนนี้ใช้แบรนด์ high-end แสดงถึงฐานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนัง calfskin ที่เป็นรองเท้าเนี่ย ราคาค่อนข้างสูง บางทีสูงมากกว่าแบรนด์ high-end อีกนะ แต่ว่า มันอาจจะไม่สามารถบอกคนอื่น ไม่ได้ตะโกนไปว่าเราเนี่ยมีฐานะอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแตกต่างกันตรงนั้นเล็กน้อย แต่ผมว่า ถ้าใครได้ลองใส่ calfskin ก็จะรับรู้ทันทีเลยว่ามันเป็น material ที่แบบยอดเยี่ยมมาก คือผมยกให้ถ้าเกิดว่าเรามีรองเท้าหนังสีดำ calfskin นะ หรือว่าบางทีเราอาจจะเห็นว่าเขาใช้คำว่า black box calf เนี่ย คือมันจะสีดำสนิท แล้วก็มีสีเสมอกัน มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เวลาเราซื้ออันนี้เราใช้ได้หลายงานแน่ๆ จะเป็นงานแต่ง Presentation หรือว่าไปงานสำคัญ Black Cap Toe Oxford ที่เป็นสีเป็นหนัง calfskin เนี่ย ผมว่าคู่เดียวเนี่ยคุณใช้ไปเลย 10-20 ปี คุณอาจจะ ไม่ได้ใช้มันบ่อยนัก แต่ว่าทุกครั้งที่คุณหยิบมันมาเนี่ย มันจะคุ้มค่าทุกครั้งที่คุณเอาไปใส่นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยผมเลยค่อนข้างเชียร์นะครับ ว่าอย่างน้อยเราควรจะมีรองเท้าหนังนะครับดีๆ ที่ใช้ได้ยาวๆ ที่ทำมาจากหนัง calfskin เนี่ยสักคู่หนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นสีดำดูแลรักษาได้ง่าย แล้วก็ใช้ได้หลายงานเนี่ยในประเทศไทยเรานิยมสีดำรองเท้าสีดำเนี่ยผมว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็ทีนี้ก่อนที่เราจะมาทำการ mock up ให้ดูว่าถ้าเราดูแลต้องทำยังไงเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่า หนัง calfskin ก็คือหนังวัวประเภทหนึ่งนะฮะ ดังนั้นวิธีการดูแลรักษาของเขาเนี่ยเลยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ เหมาะกับหนังวัว ได้หมดเลย หนังวัวที่เป็นหนังเรียบนะครับ เพียงแต่ว่าหนัง calfskin เนี่ยอาจจะมีรอยแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าเราเนี่ยควรจะต้อง กะปริมาณของตัวครีมเนี่ยให้มันเหมาะสมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ครีมมากเกินไป หนัง calfskin ที่รูขุมขนเล็ก จะมีความเตอะ ความเหนอะ ความเหนียว แล้วมันจะกลายเป็นมันจะเกิดความขุ่นบริเวณผิว มันจะไม่เงาสะท้อนแสงนั่นเอง อันนี้เป็นความสำคัญที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลรองเท้าหนัง calfskin เราควรจะทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมอยากจะลองให้ดูก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของรองเท้าคู่นี้ก็จะมีลักษณะเป็น Black Cap to Oxford หนัง calfskin สีดำ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ผมเอาแปรงขนม้าปัดปัดปัดอย่างเดียว มันก็มีความเงาขนาดนี้แล้ว แต่ทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงจุดเนี่ยรอยยับมันจะดูแห้งๆ พอสัมผัสจะรู้สึกแห้งๆ เนี่ยคือไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่ามันก็เงาด้วยตัวเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเขาได้บ้างนะครับ ก็ผมจะแนะนำว่าเราควรจะทำความสะอาดเขาแบบขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ ผมก็จะใช้ตัว cleaner ซึ่งตัว cleaner ของ Lion เนี่ยก็สามารถที่จะใช้กับ calfskin ได้ เดี๋ยวผมจะ ใช้ผ้านะฮะ คืออันนี้ผมปัดด้วยแปรงขนม้ามาแล้วนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเกินไป เพราะว่าคลิปมันอาจจะยาว ก็ ผมจะใช้ Lion Cleaner นะครับ ซึ่งจะมีส่วนผสมที่มันมีความไม่รุนแรงมากจนเกินไปนะครับ แล้วผมก็จะทำการเช็ดเบาๆ เพื่อเอาส่วนที่มันเป็นแว็กซ์ออกเนี่ยจะเห็นแว็กซ์ดำๆอยู่ นะครับ พยายามเช็ด ลงไปให้ทั่ว นะครับ อันนี้ก็คือผมเนี่ยจะทำการเกลี่ยแว็กออกในช่วงแรกเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดว่าหนัง ลูกวัวหลังหนัง calfskin เนี่ยเวลามันโดนแว็กซ์มากันเนี่ยเวลาเราลงตัวครีมบำรุงมันมักจะไม่ค่อยซึมเข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะลงแว็กซ์แล้วก็ หลังจากลงแว็กซ์เราควรจะล้างแว็กซ์แล้วก็ค่อยเอาครีมลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิด grain ของเขาออกมานะครับแต่ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยได้ลง Mirror Shine อยู่แล้วเพราะว่า มันล้างยากมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถึงคราวที่เราจะต้องแบบว่า dress up ขึ้นมาผมก็ค่อยไปลงเอานะครับ เห็นนะ ทีนี้ ผมก็ทำการ เช็ดออก แต่ผมอาจจะยังเช็ดได้ไม่ละเอียดดีทั้งหมดนะ แต่ว่าเราจะให้ดูก่อนว่าเนี่ยฮะ อันนี้คือคราบแว็กซ์ที่ออกมา น่าจะเป็นคราบแว็กซ์ของเก่าหรือว่าที่มันติดมากับแปรงนะฮะ แต่ผมว่าตัวนี้ก็ดึงออกมาได้โดยที่ไม่ได้ทำให้มันสูญเสียความชุ่มชื้นไปนะฮะ ลองดู เนี่ยฮะ มันก็ยังมีความเงาอยู่ คือถ้าเกิดว่าสูญเสียความชุ่มชื้นมันจะมีความรู้สึกเหมือนผิวมันด้านๆ ดูหม่นๆแห้งๆอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ทำให้เกิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ ค่อนข้าง happy นะครับ เวลาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น cleaner แล้วมันไม่ได้มีฤทธิ์ทำลายมากจนเกินไปนะครับ ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่า เนี่ยพอทำความสะอาดปุ๊บนะ มันทีนี้เหมือนเป็นการเปิด grain แล้ว ขนาดเปิด grain แล้วอ่ะหนัง calfskin เนี่ยเขายังมีความเงาได้ขนาดนี้เลยนะครับ ถัดไปก็คือผมก็จะใช้ตัวครีมสีนะฮะที่เป็นสีดำตัวนี้ แล้วก็ทำการ อัดลงไปนะครับ ที่ผมเลือกทาในส่วนที่มันเป็น crease เนี่ยเป็นเพราะว่าตรงส่วน crease เนี่ย มันจะมีความ แห้งนะฮะมากกว่าส่วนอื่นเลย อันนี้ผมจะลง ทีเนี้ยผมจะแนะนำว่าการลง calfskin นะฮะเราควรจะลงปริมาณครีมให้มันพอดี ไม่มากจนเกินไป เพราะว่ามันจะเตอะนะครับ วิธีดูว่ามันเตอะไม่เตอะให้ลองเอามือถูดู ถ้ามันมีความเอียด ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหม เนี่ยถ้าเป็นเสียงประมาณนี้ มันแสดงว่ามันมีความโอเคนะฮะ แต่ว่าถ้าเราลงเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะลอง ลง ตรงส่วน cap toe นะฮะให้หนา มากๆ แล้วเราจะฟังเสียงของเขาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ เราจะได้ไม่ค่อยได้ยินเสียง ฮะ เป็นเพราะว่าครีมเนี่ยมันพอกตัวหนามากบนผิวจนเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนี่ย แปลว่าเราอาจจะลงมากเกินไปนิดนึงนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นส่วนของ toe cap แล้วก็มันไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ผมเลยลงเยอะนิดหน่อย เพื่อให้มันมีเขาเรียกว่าแว็กซ์มากขึ้นนิดนึงนะครับ ทีนี้ เราลอง เติมครีมลงไปนะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนตรงนี้ที่มันค่อนข้างจะเป็นรอยแผลนะ ผมก็จะเติมครีมสีลงไปแบบนี้ จริงๆตรงนี้เนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องเอาไปขัดเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ทีนี้ พอผมลงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ จริงๆเราควรจะพักไว้สักพักหนึ่งให้แห้งนะครับ พอเราเนี่ยเราสัมผัสดู มันมีเสียงนิดๆโอเคประมาณนี้โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่มีเสียงเลยมันฟืดไปเลย มันอาจจะแบบผิวหนังของเขาเนี่ยมันแห้งจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมจะ ถูจนให้มันแห้งลงนิดนึง จริงๆเราพักไว้ให้แห้งจะดีกว่านะครับ เนี่ยฮะ แต่นั้นนี้แห้งแล้วนะ เราปัด ปัดด้วยแปรงขนม้านะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องปัดแรงนะครับ ปัดไปเบาๆ หรือว่าปัดไปให้มันทั่วๆนะครับ เพื่อเป็นการ ปรับเกรนด้านหน้าผิวเนี่ยให้มันมีความ เนียนนะฮะ แล้วก็ปัดสีส่วนเกินครีมส่วนเกินออกนะครับ นี่ขนาดผมลงแค่ครีมนะ มันยังดูเงาขนาดนี้เลย ซึ่งเนี่ยแหละ Black Box Calf ถ้าเกิดว่าเขาทำมาจาก calfskin เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลย ดูแลง่ายมาก แค่ครีมอย่างเดียวก็พอ แต่ว่าตัวเนี้ยความพิเศษของเขาคือลง Wax Mirror Shine ได้ยิ่งลงยิ่งเงา ผมก็จะทำการ ให้ดูหน่อยหนึ่ง แต่คือผมจะไม่ได้มาทำวนน้ำให้ดูนะ เพราะว่า วนน้ำเนี่ยมีอีกคลิปหนึ่งใช้เวลาสักนิดหน่อย ก็แนะนำว่าลองตามไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้ครับ นี่ ปิดฝาไว้เดี๋ยวมันแห้งนะฮะ แล้วก็ปัด นี่เป็นไง พอลงแว็กปุ๊บเงาเลย ยังไม่ทันวนน้ำนะครับ นี่ไง ฟึบ โอเคเลยนะ ถ้าวนน้ำปุ๊บเนี่ยเงาเลย อันเนี้ยคือมันจะมีความเงาตรงนี้เงากว่าตรงส่วนนี้ เพราะว่าตรงนี้ผมลงแว็ก ตรงนี้ไม่ได้ลงแว็กนั่นเอง ทีเนี้ยแค่นี้เอง แค่นี้จริงๆนะครับสำหรับ ตัว calfskin นะ ผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปเหมือนกับว่า ลองซื้อมาใช้แล้วกันพวก calfskin เนี่ย คือเราก็ดูแลเขาเหมือนหนังวัวทั่วไปเลยนะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ cleaner ในการทำความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอมีความสะอาด มีความสกปรกนะครับ ก็ใช้ cleaner แล้วก็ ตัวหลักที่เราควรจะมีนะครับ ก็คือตัว clean หรือว่าครีมหรือว่าตัว nourishing นะครับสำหรับการทำการบำรุงอะไรเงี้ย คือหนังพวกนี้การบำรุงเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชอบความเงามากขึ้นอยากจะกันน้ำหรือว่าอยากจะทำ mirror shine นะครับ ก็สามารถใช้ตัว wax ได้นั่นเอง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็คนที่ส่งคำถามเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการดูแล calfskin นะครับ ว่าจะต้องทำยังไง ก็วันนี้มาลองแบบทำให้ดูสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันด้วยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ ในการดูแลรองเท้าหรือเครื่องหนังนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้กับ calfskin ได้แบบนี้ก็คือสามารถซื้อได้นะครับที่ www.artigiano.com นะครับ หรือว่า Facebook และ IG เนี่ยจะเหมือนกันเลย artigiano.official นะครับ ซึ่งเป็น สามารถจะซื้อใน inbox ก็ได้นะครับ ชื่อร้าน Artigiano ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Lion นะครับ สามารถเข้าไปหาซื้อกันนั้นได้เลย แล้วก็ถ้าสงสัยวิธีการใช้งานหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ inbox กันเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับผม